สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้พามาดูว่านสายคงกระพันอีกต้นหนึ่งนะคะ ชื่อว่านเฒ่าหนังแห้ง ซึ่งเป็นพืช พวก กลุ่มเปราะ ซึ่งก็มีหลายชนิดมากเลยนะคะ ที่เป็น พืชวงเปราะ กลุ่มเปราะเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นในกลุ่มเปราะที่มีใบ ยาวเรียวยาวแบบเนี้ย จะมีอยู่ประมาณ3ตัว 4 ตัวค่ะ ก็คือมีเฒ่าหนังแห้ง มีว่านปราบสมุทรหรือว่านเพชรคง แล้วก็ว่านอ่อนใจหรือใจอ่อน แล้วก็ว่านมหานิยม ซึ่งตอนหลังว่านมหานิยมเนี่ยเอามาขายเป็นว่านปราบสมุทรด่าง ซึ่งจริงๆถ้าในตำราแล้วมันเป็นคนละตัวกันนะคะ ทั้ง4ตัวเนี้ยถือเป็นว่าน วงเปราะหรือกลุ่มเปราะที่มีใบลักษณะ เรียวยาวแบบนี้นะคะ ไม่นับ เปราะหอมกับ กระแจะจันเนาะ อันนั้นแยกไปเลยเพราะว่า2ตัวนั้น มีความชัดเจนของเขาไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็กลิ่นของเขาก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวที่ชัดเจน แต่ว่านกลุ่มที่ใบยาวๆแบบนี้ แล้วเป็นพืชวงเปราะที่แยกกันค่อนข้างยาก แต่เป็นว่านคนละตัวกันเนี่ย มี3ชนิดที่แยกยากนะคะ ส่วนชนิดที่4มหานิยมนั้นแยกง่าย เพราะว่า ใบเป็นมีแต้มขาวหรือเป็นใบด่างนั่นเอง ซึ่งก็แยกออกไปเลย แล้วก็ ปัจจุบันเนี้ยจะเป็นต้นที่มีขายเยอะที่สุดเนาะ ว่านมหานิยมใน พวก ตลาดต้นไม้ทั่วๆไปอะค่ะ ก็ลองไปเดินดูว่ามีใบลักษณะแบบนี้แล้ว ใบด่างๆไหมก็จะเป็นมหานิยมแน่นอนอย่าไปเชื่อว่าเป็นมหาปราบด่างนะคะ มหาปราบ ไม่ด่างแน่นอนมันเป็นว่านมหานิยม ซึ่งก็ถือว่าเป็นว่านดีอีกตัวหนึ่งเราไม่ต้องเอามาสวมชื่อหรือเอามาแต่ง ให้มันเป็นต้นนั้นต้นนี้ทั้งที่เขาก็มีสรรพคุณเฉพาะของเขาอยู่แล้วนะคะ เรามาดูเรื่องของว่านเฒ่าหนังแห้งกัน อันนี้เอาตำราอาจารย์ชั้นหาวิธี ท่านบรรยายเรื่องของเฒ่าหนังแห้งเอาไว้ว่า ว่านเฒ่าหนังแห้งหัวกลมเหมือนว่านคางคก คือพืชวงเปราะเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะ เหมือนกันแบบนี้ค่ะ คือหัวกลมๆแล้วก็หัว ต่อๆกันก็คือเกิดหัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เชื่อมต่อกันแบบนี้ มีสีขาวหัวเขามีสีขาว คงจะหมายถึงเนื้อในหัว ใบเหมือนใบพลับพลึงแต่เล็กหนา พลับพลึงนี้น่าจะเป็นพลับพลึงพันธุ์เล็กหรือพลับพลึงป่าละมั้ง อ่อนนิ่มกว่า คืออ่อนนิ่มกว่าใบพลับพลึง ครีบใบคล้ายเปราะหอม ต้นเตี้ยแบอยู่กับดิน คือใบของเฒ่าหนังแห้งนะคะ เขาจะค่อนข้าง แนบแนบลู่ๆไปกับ พื้นนะคะ อย่างต้นนี้ เพราะว่าความที่ใบเขาอ่อน เพียงเอาหัวหรือใบติดตัวไปเท่านั้นก็คงกระพันชาตรี ถ้ากินเสกด้วยนะโมพุทธายะสามคาบ วิธีใช้เขาก็มีสองอย่าง จะใช้กินก็ได้หรือจะพกก็ได้ก็ถือว่าช่วยเรื่องคงกระพันแล้ว หัวก็ได้หรือใบก็ได้นะคะ ไม่มีหัวก็เอาใบ ไม่มีใบก็เอาหัว แล้วก็ถ้าจะกินให้เสกด้วยนะโมพุทธายะก่อนสามคาบ ก็เชื่อว่าทำให้ คงกระพันชาตรี เมื่อก่อนเฒ่าหนังแห้งนี่ถือว่า มีขายกันเยอะมากนะคะ แต่ปีนี้เท่าที่ดูแล้วอะ แทบไม่มีใครมี ซึ่งก็แปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม้ตัวนี้ค่ะ เหมือนง่าย แต่ก็ไม่ได้ง่ายซะจนปลูกยังไงก็ติดนะ ไม่ใช่เลย ถ้าล่มเกินไป หัวจะห่อฝ่อหายไปหมด จริงๆอะที่ร้านนะมีเยอะมาก แต่ว่าด้วยความที่แบบ ล่มเกินไป ปรากฏว่าหัวว่านฝ่อจนเหลือนิดเดียวอะค่ะ เหลือไม่เท่าไหร่ ถ้าใครต้องการแบ่งนิดๆหน่อยๆ ก็ทักมาได้นะคะ แต่ว่า ถ้าไม่งั้นจริงๆก็อยากเก็บเอาไว้ขยายก่อน เพราะว่า แทบจะหาอีกไม่ได้แล้ว วันนี้ก็ฝากเรื่องของว่านเฒ่าหนังแห้งเอาไว้เพียงเท่านี้ ใครมีก็ขยายพันธุ์ไว้นะคะ ก็ถือเป็นว่านดีในตำนานต้นหนึ่งเลย ข้อแตกต่างระหว่างว่านเฒ่าหนังแห้งกับปาบสมุทรดูง่ายๆเลยก็คือ ใบปาบสมุทรเนี่ยจะยาวกว่า ส่วนเฒ่าหนังแห้งเนี่ยใบเขาจะสั้นกว่า นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ